ใจกันเอาแล้ว
สบายดีพี่น้อง สบายดีซี่ทุกคู่ทุกคน สุมองสุบอลพี่น้องนะสบายดียามแรงๆ แม่ไม่นี่ว่าขึ้นว่าสั้น สะจอยขึ้น
ไม่ขึ้นค่ะ
อ้าว แม่ไม่นี่ว่าให้ขึ้นผู้ปะนุยแห้งกระเมาพี่น้องเอ้ยให้ขึ้นแห้งกระเมาครับ
มาทำอะไรไปหน่อย
ใช่แล้วเลยบ่
แม่
โอ้
อะไรไปเลยจ้า
อ้าวพี่น้องเอ้ย
จัดไป
ขึ้นสะจอยขึ้น
เอาอะไรเลย
เอา
โอ้ยยุ่งเขาเรียกแล้วเลย แม่พ่อกระเทิน
คอยมาจับกล้องเลยนี่ซะ
จับเลยไม่เป็นไร
อ้าวพี่น้องเอ้ย
นะ
มันกระเทิน
พ่อกระเทิน
อ้าวพี่น้องเอ้ย ไม่ยังตัวโน้ ครับ เนาะ
สบายดีป่ะลุง
ครับ
ครับผม
ไปแล้วพี่น้อง จัดไปเฮ็ดโอไปเลย
ใหญ่นี่
เดี๋ยวจะตีมัน
ห้อยผงมันบ่
จะมันในรูนบ่
ห้อย
นั่นในรูนั่นหรือเปล่า
ว่าสิให้ เพิ่นขึ้นพี่น้องเอ้ยว่าสิจ่ายเงินเลยเนี่ย ว่าสิเมาให้แล้วให้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยยังน้อยนึงเพิ่นว่า
ไม่ถึงเวลา
เมาขนาดพี่น้องเอ้ยทีมงานเฮา ทีมงานร้อย ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้น
มันค่ำแล้วเพิ่นว่า
ไปขึ้นมาจ่ายตังค์
<laughs>
ขึ้นไปขึ้นมาจ่ายตังค์นะ
ยังน้อยนึงพี่น้องเอ้ยเนาะยังดอนน้อยนึง
ครับผม
มีแต่ผู้ชายได้หาสิสู้ผู้หญิงบ่ได้บ่
เอามันสู้ไม่ไหวแล้วติดลม ไม่ไหว
ลุงแก่แล้ว <laughs> โอ้ว่าสิบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ทีมงานเมาให้ จนแล้วเลยเนี่ยยังน้อยเดียวทั้งนั้น โอ้ เอาเมาให้แล้วเลยเพิ่นว่า
จับยังเลยนะเดี๋ยวนี้นะ
โพดโพเนาะ เมาแท้ๆเนาะ
โอ้ยอยากไปกินน้ำก็ยังย่านเพิ่มเวลา
ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย
แย่นบ่แล้ว
ทีมงานเฮา 4:30ยังบ่พากันถอยเลย สู้เลยเนาะสบายดีสบายดี
พี่น้องสู้กันซอยกัน
โอ้เมาขนาดโอ้ จุดสบายดีเอามือขาเดียวเอากบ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  กบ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 
บอกพอเขาบอกคนเป็นหลัง
เต้นไปทางนั้นแหละเพิ่นเลยข่อยเห็นน่ะ
ตกไงไหน
คุณหมอน่ะฮอดผู้เลยแม่นฮอดนางอันนั้นเลยบ่
ตกไงนึง เอาละ ห้อยผู้แล
ข่อยบ่เห็นแล้วข่อยหัน
ห้อยเข่านะพื้นพอเข่านี่บ่เลย
โอ้ยเสียเวลาไปอีกแล้ว
สิมืดนะนี่แล้วติตัวบ่ง่ายนึงได
หวยแล่นมากกะหันลังใส่เนาะ
บ่มีนั่นนี่นะบ่มี
โอ้ยเลี้ยวโลดบาทนี่
บ่ได้ปนแรงซัก
ยุ่มเขาตัวนั้น
ว่าสิเอามาป่นแรงอยู่
ยุ่มเขาตัวนั้นเลย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสบายดี
สิแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
สิแล้วแล้วเนาะ
บ่แล้วบ่เลิก
โอ้ทีมงานนี่ได้
จังหวัดทีมงานนี่เขาเจ้าบ่จ้างต่อบ่กันยังวะ
โอ้ยังอยากหางานใหม่อยู่เนาะ
น้องเคสว่าเขาเจ้าบ่จ้างดอกกินหลาย
ทีมนี่ได้ วู้ฮู้เนาะ
กินหลายพี่น้องเอ้ยผู้ลังคนก็จนบ่ได้ลูกไปใส่นอนค่ะ
เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบัดสิเว้า <laughs>
สร้างเนาะ
โอ้แม่น้องอ้ายทั้งนั้นพี่น้องเอ้ยเมา
สร้างดอกเมาจนเอาไปกินหัวน้ำอดกินหัวน้ำโห
สบายดีสบายดี โอ้โพดโพเนาะพ่อว่ายังไงแล้วนะ จนบ่มีเวลานั่งพักเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า ขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆ
ไว้น่ะก็บ่ให้ไปเกี่ยวให้บ่เนาะ
อันบ่แม่นย่องดอก อันที่อ้ายอันจ้างทางอื่นนี่มันสิแล้วอยู่บ่มื้อนี้
เนาะโอ้ยยันบ่แล้วอยู่แม่ตาเอ้ย
เนาะ
โดย ยันบ่แล้วอยู่
เฮ็ดมาแล้วเฮาว่า อ่ะ อันนี้ว่าย่างเป็นย่างอยู่เลย
อ่ะ สางไวๆใส่เนาะ
โอ้ยจะคนรอบแรก
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมึงดู
ฮะ
ขายน่ะก็บ่ให้ไปเกี่ยวบ่เนาะ
ฮะ
ขายน่ะบ่ให้ไปเกี่ยวบ่เนาะติด40 บาทน่ะ
บ่เพิ่นว่าเพิ่นสิเกี่ยวเองเพิ่นให้ขึ้นเลยเด้อเดี๋ยวนี้นะ
เอออันนั้นเฮ้ยบ่แม่น
เ
สิเกี่ยวเองอีก
หยังดอก
พิ่นยันเสียตีบเพิ่นให้ขึ้นแล้ว
สิเกี่ยวเอง
เห็นบ่เพิ่นยันเสียตีบเพิ่นให้ขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เออเอา
ขึ้นขึ้นขึ้น
เอาขึ้นซะเป็นหยังซะเฮ้ยยังสำนี่ก็ได้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่เอาได้บ่ขึ้นได้
ฮะโมเอาว่าซั่น
เฮ้ยยังสำนี่ซะปลาซะเป็นหยังเฮ้ย
อ้าวพี่น้องเอ้ย ซ้อมเด้อซ้อมเด้อกบใหญ่นะเด้อ
เกี่ยวบ่
ซ้อมเด้อกบใหญ่เด้อ
เสียเปรียบประสันคันยังสำนี่ขึ้นนี่เสียเปรียบ
ใช่แล้ว เพราะว่าเกี่ยวเข้าบ่แล้วเพราะว่า
เออ
แต่หันมาหันกวิทย์บ่ล่ะบ่ ยังแก้เดียวก็ยอมแพ้กูหน่ายตายแล้วเว้ย มาข้อสั่นเป็นไปบ่ได้
เอาเลยกบเหียเลยเนาะ ขอยามันอยู่ในพรเข่าตัวนั้นแล้ว
บ่เขาตื่นบ่เห็น
บ่เห็นบ่ ไปทางใดเนาะ ตัวบักใหญ่หนึ่งใด
ข้ามไปเดี๋ยวนะ
ก็บ่เห็น
ตัวใหญ่อีหลีใด ป่นนั้นว่าง่าย3คนกินบ่เบิดดอก ผมใหญ่นะ พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเจ้าของหน้าก็ยันเสียติบพี่น้องเอ้ยแสดน้ำอยู่ให้ขึ้นเดียวนี่นะ
ยันเสียตีบยันเสียตีบ ขึ้นทำไมวะท่าน เฝ้าขึ้นเฝ้าขึ้นเพิ่นว่า
บาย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 
<laughs> บายบายเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> พากันบายบายกันละ
เจ้าพ่อเด้อมีแต่ผู้ชายนะ ยอมแพ้
อ๋อพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยน้องลุ่มก็ให้ไปเกี่ยวบ่เว้ามาได้พวงบ่ทันได้ย่างขึ้นนี่คันว่าให้น้องลุ่มก็สิไปละได้นี่แล้วเลย
เออ เออเออ
ถ้าขึ้นมาบริกลับได้ดิ
พี่น้องเอ้ย
เร่งสุดๆเลยนี่นะ
เร่งสุดๆเร่งสุดๆเอากินน้ำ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 ผู้ทั้งผู้กันแล้วคือกันผู้ โอ้แน่นอนขนาดพี่น้องเอ้ยผู้ แน่นอนแน่นอน
ก็ให้ไปเกี่ยว บอกว่ามาได้พวมทันได้ย่างขึ้นนี่
เออ พอมันคักว่าสิ
โอ้ ไปเกี่ยวมันแล้วว่าซั่น เฮ้ย น้องลุ่มไปเกี่ยวมันแล้ว คำสั่งมา
คำสั่งมาเลย
คำสั่งมาเลย
โอ้ย บ่ มันไกลชุมเจ้าเมือบ่ อันนั้น
เบิ่งมันได้ดอกว่าไปแม่ตา
โอ้ อ้าว พี่น้องเอ้ย
ได้มาแหละปีเดียวนี่ได้
โอ้
เนาะ ยังสิมาอีกอยู่
ปีหน้ามาใหม่
เดี๋ยวปีหน้าเขาแล้วก่อนเจ้าเด้
พี่น้องเอ้ย
มันเถื่อกว่าจะมาได้จ้ะ
ติบเท่าไดนะให้บอกละบ่าวเด้อค่ะว่ะ ห่วย
อ้าว
เสียแม่ติบนะ
พี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใดดีบาดนี้ 50 พู้น โอ้ย พี่น้องเอ้ย สบายดี พี่น้องสบายดี
ค้างเลยเจ้าของ
บ่
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เอามาเด้อน้อย
เอาเด้อ น้ำเด้อ ตาจักอยู่ไส ไปไปไป ลืมโทรศัพท์
ลืมปุ๊บโทรศัพท์เลย
นั่น ไปไปไป ขึ้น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  มันค่ำผู้ทางไกล บ่แม่นหยังดอก เรียบร้อยพี่น้องเนาะ โอ้ย ก็สิล่มเลย เหมือนแฮง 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 เดินจนจิตเป็นลมเลยเนี่ย เอาใช่ดีนะครับ
จ่อยมาไปท้ายนะเฮ้ย สิบ่แล้วมา
น้ำยังไหลอยู่ปะปะ
ไม่ กินกะหลาย กินกะเก่ง เฮ็ดกะเก่ง
ไปนู่น ไปนู่น ถือเอาเด้อปะ
ทีมงานนี่นะเฮ็ดกะเก่งนะ กินกะเก่ง
ไปขึ้น สแคท ขึ้น
ขึ้นเนาะ ได้มันหายไปเกี่ยวให้มันแล้ว
อ้าว น้อยเดียวหนึ่งมันสิยากหยัง
น้อยเดียวหนึ่งมันกะสิเฮิงหยัง 10 คนเลย
เอาไปซะแล้วแต่ว่าเด้
จะไปหยังผู้เจ้าหน้าผู้เดียวนี่
แล้วแต่ว่า แล้วแต่ว่า
จัดการเลย
สวัสดีพี่น้อง ใช้แก้วน้ำ แก้วน้ำ แก้วกินน้ำ
แล้วอีแคท แต่ยังว่ามันบ่มี เราบ่อยากเสียติปอีนี่
อยากเสียติปก็บ่เอา ขึ้นไปกินข้าวแล้วแล้วก็เมือ
อ้าว พี่น้องเอ้ย
มันยังบ่ได้แล้ว
สิตีกันแล้วพี่น้องบาดนี่ ล่าสุดสิตีกันแล้วพี่น้องเอ้ย
ไป เอาเสือคอขาดสักครึ่งลังก็พอ
อ่ะ ไปค่ะ
ลังหนึ่งก็ได้นะพี่น้อง
โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าอยากให้เพิ่นขึ้นบ้านไกล มาป่าเถอะ ไปยัง ไปยังสิอัน ไปเกี่ยวให้แล้วอยู่ว่าซั่น ทีมงานก็ได้ ดีกว่านี้บ่มีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮาเนี่ย คิดใส่บ้านเพิ่นอยู่ไกลพี่น้องเอ้ยเนาะ เมือผัดบ่จักอยากแล่นใส่หวดข้าวหวดน้ำ แล่นใส่งัวใส่หม้อพี่น้องเอ้ย อยากให้เพิ่นเมือเด้ ตะเวนก็ได้ เอา ไปพี่น้องไป นำเพิ่นไป เพื่อนเพื่อนเพื่อนนะจ๊ะปู ใส่จอกจักอยู่ใส่พี่น้องเอ้ยบาดนี้ เอาพี่น้องเอ้ย นอนทานนอนทานนี่มีบ่เอื้อจอกนั่น โอ้พี่เอ้ยพี่ จอกอยู่พี่ กินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย กินน้ำกินไหนก่อนเด้อพี่น้อง
โอ้ยมีน้ำขาบ่ได้ลงเด้อนี่
ฮะนั่นเอา คือมันบกลงเลย คนลาวตัวกันเลยพี่น้องบาดนี้
ทางหน้านั่นผู้มีบุตรลงเด้อ
ลาวต้มลาวละบาดนี่
ไอ้โนมาสิ
จอย จะมีวุฒิจะลงหลุมบุตร จะมีวุฒิการศึกษา
ชื่นใจชื่นใจพี่น้องเอ้ย
เจ้าก็มีวุฒิการศึกษาคือกันมา
จะสิเมาให้แล้วพี่น้องเอ้ยนั่นนี่
บ่แล้วบ่ขืนบ่แล้ว
บ่แล้วบ่ยอมบ่ซ่านพี่น้องเอ้ยบ่แล้วบ่เมื่อเลย เอาพี่น้องเอ้ย
50 บาท
ยาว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 
250
โอเคค่ะ
ของแม่มินี่ว่าติบนะให้บอกระบ่าวมึงว่าสั่น
โอ้เอา พี่น้องเอ้ย
เสียดายซะอย่าง
ปาดพี่น้องเอ้ย
ใส่ได้ใส่ดี
เรียบร้อยเลย
ครับผม
ปาดตัวครับผม
ปีนี้
เหลือแต่เกี่ยวกับมัดเหลือแต่มัดกับขนเนาะครับ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยผม ทีมงานร้อยพี่น้องเอ้ย
เอาเรียบร้อยนะ
บ่คิดว่าสีเลี้ยวพี่น้องเอ้ย ยาวสาวจอยคนขยัน
ทีมงานสาวจอยกับสาวเอ้ย
จัดให้จนแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับผม
ครับผม ไปขึ้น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  บ่แล้วบ่ขึ้นว่าสั้นพี่น้องเอ้ย ทีมงานนี่นะร้อยขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ ทีมงานร้อยเลยนี่ ทีมงานร้อยทีมงานร้อย ร้อยคักอีหลีเหรอ เสียวเซ็ตซัดเนาะโคตรโพ่พี่น้องเอ้ย ทีมงานนี่ร้อยอีหลีเหรอ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะป้าดโตเก่งขนาด เก่งแท้เก่งว่าเก่งอลีเก่งอลอ
ต่อพ่อบาต่อน้ำแรงบ่บ่
มีแต่ยามกลางคืนนะบาดนี่สาวจ้อยเอ้ย บ่ได้ว่าแต่ยามมื้อแลงนะยามกลางคืนนะบาดนี่
ได้นี่เนาะ
นายาดอนนะเนี่ย
นายาดอนนี่ถ้าแม่นซุมเฮามานี่บ้ามือหนึ่งนี่ห้วย
เออ เกือบไปอยู่ดอก
เนาะแม่ตา คันซุมเฮามามือหนึ่งนี่ห้วย
แถวนี้เขาเราบางพุ่นทั้งเขาเรานาทั้งพุ่นโซนทั้งพุ่น
แล้วก็เลี้ยนลงมานี่แล้วก็
เสมอกันเลย เกี่ยวรอบเดียวลวดจวดจ้าด
หน่วยแล้วก็เห็นหน้าแล้ว
ไปพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปจ่ายเพิ่นอยู่เทิงพุ่นเลยพี่น้อง
นาปันไดทาง
บ่นามันนาพูนโซนทางพุ่นมันนา
ทางนานาเนาะเลี้ยวไปกับหู
เขางามทางพุ่นนะ
พอดีให้
โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
จะได้คันสวยขนาดนี้ไม่เปิด
ขอบคุณหลายๆพี่น้องไปทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ อันยังพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีโอ้ได้แมงดาด้วย พี่น้องงามๆเลยเนี่ย
ไฟนะสวยแล้วนี่
ครับโอ้ถ้าเปิดไฟช่วยเลยเนาะ
จริงเลย
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย